รีบวันคืนเดือนปีก็ผ่านไปเปล่าๆเลยคนคนไทยเราชาวพุทธเราก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว ผลสุดท้ายก็มีแต่ทะเลาะกัน มีแต่ดูหมิ่นดูถูกดูแคลนเอาเปรียบกันมุ่งแต่ผลประโยชน์ แตกแยกความสามัคคีกัน แบ่งฝักแบ่งฝ่ายไม่ยอมลงกัน หลวงปู่เคยเตือนมานานแล้วว่าไม่มีข่าวดีมีแต่จะมีแต่ข่าวร้าย ข่าวร้ายจะรุนแรงขึ้นรุนแรงขึ้นไปเรื่อยจนกระทั่งเดือดพล่าน แน่ยิ่งกว่าแน่ สุขภาพจิตไปดีอนามัยจิตไปดีแล้วจะต้องรีบขวนขวายปรับปรุงตนเองปรับปรุงจิตโดยด่วนเพราะร่างกายช่วยอะไรไม่ได้ มีแต่จิตเป็นใหญ่ จะจนหรือจะรวยอยู่ที่จิต จะเจริญขึ้นหรือเสื่อมลงก็อยู่ที่จิต จะมีปัญญาดีหรือปัญญาไม่ดีมีปัญญามากหรือปัญญาน้อยก็อยู่ที่จิตของเรา ไม่ใช่เรียนมากแล้วจะเป็นคนมีปัญญาดี ไม่ใช่มีฐานะดีจะเป็นคนมีปัญญาดี ไม่ใช่เป็นใหญ่เป็นโตแล้วจะเป็นคนมีปัญญาดี คนมีปัญญาดีจิตจะต้องตั้งมั่นจิตจะสงบหนักแน่นเยือกเย็น มั่นคง ไม่อ่อนไหวง่ายๆมีความเชื่อมั่นในตนเองสูง ทำไงจึงเข้าถึงจุดนี้ได้ก็มีแต่ศรัทธาจะต้องมีหลักในจิต จะต้องมีหลักคนคนนั้นจะต้องมีหลักอย่างเช่น มีความรับผิดชอบครอบครัวสูงมากเช่นว่ามีความเคารพกตัญญูรู้คุณต่อพ่อต่อแม่ ต่อครอบครัวผัวเมีย มั่นคงมากแล้วมีความความเคารพต่อผู้หลักผู้ใหญ่ทั่วไป ให้เกียรติเพื่อนมนุษย์ เป็นคนมีนิสัย มีนิสัยดีงามแบบนี้มีนิสัยดีแบบนี้ เนี่ยมีความดีต้องหนาแน่นแข็งแกร่งพอ เมื่อมุ่งมั่นทำความเพียรเพื่อหาทรัพย์เพื่อสร้างฐานะ เอาใจใส่อยู่ทำความเพียรอยู่ฐานะก็เจริญไปเรื่อยตามลำดับแน่ยิ่งก็แน่ไม่มีผิดพลาดคลาดเคลื่อนไม่มีอะไรมาช่วยเราได้ ไม่มีเทวดาอะไรมาช่วยเราได้แน่นอน ไม่มีพระเครื่องไหนจะมาช่วยเราได้ มีกระเป๋าเรียกทรัพย์กี่ร้อยกี่พันลูกก็ตามแต่กี่พัน อันก็ตามแต่ไม่สามารถช่วยใครได้ ถ้าหากว่า จิตของเรามันข้องเกี่ยวอยู่กับความน้อยเนื้อน้อยเนื้อน้อยน้อยอกน้อยใจง่ายเบื่อหน่ายง่ายหงุดหงิดง่าย ความคิดด้านด้านด้านสร้างสรรค์ไม่มีมีมีก็มีเล็กน้อยมันใกล้ตัวเกินไปมีแต่ความโลภมีแต่ความอยากได้อยากดี อยากมีอยากรวย คนส่วนใหญ่ก็มีความคิดแค่นี้ทะเยอทะยานกันไป โอกาสที่จะประสบประสบความสำเร็จมันมีน้อยมากเมื่อประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งปัญหาก็จะตามพ่วงมา โดยเฉพาะโรคร้ายต่างๆจะฟักตัวอยู่ ซึ่งไม่มีใครรู้ถึงเวลามันรู้ปั๊บก็จะแก้ยากแล้ว โรคร้ายมีด้วยกันทุกคน ปัญหาต่างๆมันจะเกาะมันจะก่อตัวมันจะฟักตัว ปัญหาทุกปัญหาปัญหาส่วนตัวปัญหาครอบครัวปัญหากับลูก ปัญหากับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องกับเพื่อนมนุษย์มันจะฟักตัวอยู่ในตัวของคนเราเนี่ยมันจะค่อยฟักตัวมันจะค่อยแข็งแกร่งขึ้นแข็งแข็งแกร่งขึ้นแข็งแกร่งขึ้นผลสุดท้าย เราเราก็จะเกิดศัตรู ศัตรูก็จะเกิดขึ้นศัตรูก็จะชัดเจนขึ้นชัดเจนขึ้น การคบค้าสมาคมก็ นี่ก็ เป็นอันว่าการคบค้าสมาคมเออเออไว้ใจกันไม่ได้เลยเหมือนเหมือนสังคมมนุษย์เราสังคมบ้านเมืองทุกวันเนี่ย เลยต้องรีบปรับปรุงโดยด่วนถ้าหากว่าขืนปล่อยไปทุกวันมันมี <coughs> ที่ว่าโรคซึมเศร้าอะไรบ้างอะไร โรคเก็บกดโรคซึมเศร้า โรคอะไร โรคอะไรต่ออะไรเกี่ยวกับจิตมันมีมาก <coughs> เกี่ยวกับจิตมันมีมากเลยฆ่าตัวตายฆ่ากันตาย เอาเปรียบกันโกงกันทำร้ายกันฆ่ากัน <coughs> มันมีมาก <coughs> มีเรื่องมีราวฟ้องร้องกันกดขี่ข่มเหงกันมันมีมาก เพราะเพราะสุขภาพจิตไม่ดีถ้าสุขภาพจิตดีไม่มีใครเขาไปทำแบบนั้น สุขภาพจิตดีสุขภาพจิตดีกำลังจิตเขาจะดี กำลังจิตดีกำลังปัญญาของเราก็จะดี การได้ยินได้ฟังอะไร ตั้งใจฟังกันเราจะเข้าใจง่ายมากเลยอะไรเป็นคุณเป็นโทษเป็นประโยชน์หรือไม่เป็นประโยชน์อะไรเหมาะแก่เราหรือไม่เหมาะแก่เรา เนี่ยปัญญาดี เราก็จะเลือกเลือกเฟ้นในสิ่งที่เหมาะแก่เราสมควรแก่เราอะไรควรทำก่อนควรทำหลังควรพูดหรือไม่ควรพูด ควรไปหรือไม่ควรไปนี่แหละปัญญาดีชีวิตของเราจะราบรื่นการ